รถยนต์แบตหมด สตาร์ทไม่ติด ใช้ตัว jump start แบบพกพาตัวนี้ทำการพ่วงสตาร์ทได้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานให้หนีบสายเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ โดยทำการหนีบให้ตรงสีนะครับ สีแดงกับสีแดง สีดำกับสีดำ หรือสีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ และบริเวณนี้จะมีรูปรถยนต์อยู่ ให้เปิดออก แล้วก็เสียบสายเข้าได้เลยนะครับ เมื่อเสียบสายแน่นแล้วทำการกดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ จากนั้นบิดสวิตช์กุญแจไปที่ on ไฟมาแล้วนะครับ เมื่อไฟดับลงสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลย เมื่อเครื่องยนต์ติดแล้วทำการดึงตัว jump start ออกจากสายนะครับ จากนั้นปลดสายออกจากขั้วแบตเตอรี่ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีพ่วงแบตเตอรี่รถยนต์ด้วยตัว jump start แบบพกพาตัวนี้นะครับ และสำหรับการเสียบสายก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเสียบผิด เพราะว่าถ้าใส่ผิดด้านสายก็จะไม่สามารถเสียบเข้าไปได้ และก็ไม่ต้องกังวลเรื่องไฟช็อตนะครับ เพราะว่าขนาดความยาวของสายจะยาวไม่เท่ากัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ